กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาน้องแหล่ค่ะท่านผู้ชมได้ยินข่าวว่าน้องแหล่นี่ เลขนี่ฝันเข้าตลอดค่ะท่านผู้ชมได้เลขได้โชคได้ลาภเข้าเกือบทุกงวดทองมีสามดาวก็บ่พลาดเนาะค่ะเนาะงวดก่อนก็ได้หาสามค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ ทองมีสามดาวก็บ่พลาดมาติดตามให้ท่านผู้ชม น้องแลนฝันว่าได้เข้าไปในป่า เขานี่กำลังสุมไฟป่าค่ะท่านผู้ชมฝันเอาตีนเอาเท้านี่ไปเหยียบไฟ ไฟไหม้ตีนค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เลขดีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมนะคะเนาะเป็นเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องแหล่พร้อมๆกันค่ะแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องแหล่พร้อมกันเลยค่ะ
กับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับน้องสาวแหล่ครับครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะน้องแลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องสาวแหล่ฝันดีคักครับเนาะแม่นบ่ครับ
จ้า
ยินข่าวว่าเขาจังๆบ่ครับงวดที่ผ่านมา
จ้าได้อยู่จ้า
ได้อยู่อัน
ได้หาสาม
โอ้ได้ห้าสามเนาะ
จ้า
อันเกินๆความฝันที่เร็วๆมาให้ฟังหนะครับ เอฟ ซี เพิ่นอยากฟัง
โอ้มือก่อนบ่คะฟัน ฟันเห็นแล้วนั่น ฟันเห็นยังเห็นรถเพิ่นแล้วก็แปลเอาแล้วก็ซื้อไปสิจ้า
ฝันเห็นรถ
จ้า
รถไผล่ะครับมอไซค์รถยนต์รถกระบะ
รถยนต์ไทบ้านนี่นะคะ
โอ้ครับ
ฟันแล้วก็เลยซื้อ แต่ก่อนแห้งอันฟันดุฟันแล้วก็เหม็นบ่เทื่อก็ถือตดถือ ถือเฮาบ่ซื้อหลายเนาะถือเทื่อละห้าสิบเทื่อเฮาใจบ่กล้าใจบ่ใหญ่
ใจบ่กล้าใจบ่ใหญ่
จ้า ถือเทื่อละห้าสิบเทื่อละเศร้า
เอา ครับพอได้รุ่นเนาะครับเนาะ
จ้า มักซื้อเลขเด้อเลยคนนี้
อืม คนมักซื้อเลข
ฟันหยังก็จ้าฟันหยังก็แปลเอาเลขหมดเลยจ้า
มักซื้อเลขแบบเดียวกันกับเบาแอมบ่ทงล่ะครับ
จ้า
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะจังได๋รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งครับ
จ้า จ้า จ้า
นี่ล่ะครับแนวทางของ
เมื่อคืนนี้ก็ฝันฝันว่าไฟไหม้ตีนเจ้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ฝันว่าจังได๋ก็ครับงวดวันที่สิบหก
ฝันว่าไฟไหม้ตีนเจ้าของมันสิเป็นหยังบ่ฝัน
ไฟไหม้เท้า
จ้าเท้าเจ้าของ
ไหม้คางไหนครับสาวแหล่
สองข้างเลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขออภัยด้วยครับขออนุญาตแย่งกล่องลงมาทางลุมแป๊บหนึ่ง
จ้า
นี่ตีนคางไหน
ไม่
สองข้างเลยจ้า
สองเบื้องสองคางเลยเนาะ
หักอันนิ้วนิ้วมันหายไปสามนิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝันเมื่อคืนนี้
นิ้วหายไปสามนิ้ว
ฝัน จ้าฝันเมื่อคืนนี้
ไปเฮ็ดจังไดล่ะสาวแหล่จังให้ไฟไหม้แหม
ฝันว่าอันเพิ่นสุมไฟไว้เป็นกองเป็นกองก็เลยเอาเท้าไปเหยียบจ้าเมื่อคืนนี้
เขาสุมไฟไว้เป็นกองเอาเท้าไปเหยียบ
จ้า
ว้ายไผล่ะสุมไว้ครับ
ฝันเมื่อคืนนี้ก็เลยว่าสิเป็นจั่งสิดีหรือบ่ดี
คันถ้าฝันเห็นไฟนี่ ก็ต้องไปทำบุญในจักหน่อยเนาะครับเนาะ
จ้า
ไปอาบน้ำรดน้ำมนต์นี่เด้อครับน้องสาวแหล่
จ้า จ้า
ครับ
แต่ฝันแบบนี้ก็บ่ค่อยดีเด้อ
ครับ การเรื่องร้ายสิกลายเป็นดีแหละครับ ทุกอย่างมีทางออกทางแก้ไขได้เบิดเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า จ้า
สิได้โชคใหญ่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะขอให้น้องสาวแหล่
จ้า
งวดวันที่สิบหกนี่มีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ
จ้า
ไม่อยู่ในบ้านบ่ครับ
บ่ได้ตามบ้านป่าจ้ะ
บ้านป้า
อันตามในป่าในดงนะคะ
โอ
โอ้ใหม่ตามในป่าในดง้
จ้าเป็นกองอันแบบเพิ่นซุ้มเป็นกองอันทรายนะคะ
อืม
แล้วก็เอาเท้าไปเหยียบแล้วก็
โอ้
นิ้วหายสามนิ้วฟันเมื่อคืนนี้
คันถามเป็นเลขแต่สิตัวไหนล่ะครับสาวแหล่
เจ็บบ่ เอื้อยมันก็สิมีอันนิ้วสามนิ้วสามก็แม่นสามแปดบ่ มันมีสิบนิ้วมันหายสามบ่เออเหลือเจ็ดสามเจ็ดบ่
มีสิบนิ้ว
จ้า
มีสิบนิ้วหายไปสามเหลือเจ็ด
จ้า
สิใส่เจ็ดสามสามเจ็ดบ่ครับ
จ้า แปลไปเบิดแต่คนมักซื้อเลข
<laughs> ครับให้น้องสาวแหล่แปลเป็นเลขสามตัวเบิ่งล่ะครับ
สี่สามเจ็ดบ่น้ำสี่
ฮะ
สี่สามเจ็ดบ่ข่อยก็น้ำสี่เนาะ
เดี๋ยวอิหยังก่อนครับ
แม่นบ่ ข่อยก็ผู้หญิงก็น้ำสี่
ผู้หญิงผู้หญิงน้ำสี่
ผู้หญิงน้ำสี่
สี่สามเจ็ดแต่มันสิแม่นอยู่บ่ แต่ฝันแต่ละรอบก็พอถูกอยู่จ้ะที่ผ่านมาอัน ต้นทองคนหน่อยหั่นถูกทุกงวดหวยฮานอยก็ถูก หวยลาวก็ถูกทุกงวดแต่มาช่วงนี้ก็ถูกห่างๆอยู่
ครับ
จ้ะเมื่อเทื่อเพิ่นก็มาให้เป็นโตก็ออกก็ถูก แต่เฮาหั้นบ่มีเงินซื้อเฮาซื้อเทื่อละห้าสิบเทื่อละยี่สิบจ้ะ
อันเลขสามตัวตัวเล็กกว่าครับน้องสาวแหล่
สี่สามเจ็ดจ้ะ
สี่สามเจ็ด
จ้าลองเอาไปซื้อเบิ่งเด้อมันสิแม่นบ่
ครับ สองตัวกระตาเล่นเนาะ
จ้า หมุนเอา
แต่ผมว่านี่คันทาไฟไหม้เท่านี่ย่านมาอายุน้องสาวแหล่เลยครับ
จ้าสามห้าจ้าอายุ
อายุสามสิบห้าปีบ่ครับ
จ้าสามสิบห้าปี
ว่ายังหนุ่มๆอยู่ตัวนี้เนาะครับเนาะ
หาเฒ่าเฮ็ดงานหลาย
บ่เฒ่าเด้นี่นี่หน้าตายังสดใสอยู่เลยนี่ น้องสาวแหล่เนาะครับ
งานหนักหลายจ้า
บ่ครับ
ไปตัดไม้
โอ้ไปตัดใหม่บ่ครับ
จ้าตัดไม้ยาง
โอ้ตัด
อีกสองสามมื้อนี่ก็ไปจ้า
ครับเอา
ค่ะ
สู่ต่อไปจนกว่าเฮาสิถูกรางวัลที่หนึ่งไปนำกันเนาะ
ค่ะ
ขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องสาวแหล่ครับสามห้า
จ้า
สามห้าแล้วก็เลข สองตัวแปลเอากับฝ่าเท้า
จ้า จ้า
ครับ
เลขสามโต
ครับ
สี่สามเจ็ดซื้อหมุนเอา
สี่สามเจ็ด
อืม
จ้า
อันน้องสาวแหล่เฮาบ่ได้ร่วมกับมือเลยบอกว่ามือเฮามันก็มีอันสิบนิ้ว
มือกับสิบก็เป็นศูนย์บ่คะเอาศูนย์ใส่
มือสิบนิ้วแล้วก็เท้าอีก
จ้า สิบ หายสาม เหลือสิบเจ็ดบ่
มันก็แปลไปหลายอย่างเนาะ
จ้า
ครับเอาครับเอาตามที่น้องสาวแหล่ของเฮา
จ้า
บอกตรงๆเนี่ยเนาะครับ เอฟ ซีเนาะเพื่อตัวเลขจะบ่หลายตัวครับ
ค่ะ จ้า
ให้น้องสาวแหล่ไปพักผ่อนครับท่านผู้ชมไปเก็บสิ่งของเพราะว่าฝนครึ้มมาอีกแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ จ้า
ครับขอบพระคุณครับน้องสาวแหล่สวัสดีครับ
จ้า
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับผม
ะน้องแหล่ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องแหล่ค่ะท่านผู้ชม น้องแหล่นี่งวดก่อนก็ได้หาสามหาสามค่ะท่านผู้ชม งวดนี้น้องแหล่ ฝันว่าได้เข้าไปในป่า เขากำลังสุมป่าอยู่เพิ่นเอาตีนไปเหยียบไฟ ไฟเพิ่นไหม้เท้าไหม้ตีนค่ะท่านผู้ชม เหลืออยู่สามนิ้วค่ะท่านผู้ชม น้องแหล่ก็เลยตีให้เป็นเลขสี่สามเจ็ดสี่สามเจ็ดอายุของน้องแหล่ก็อายุสามสิบห้าปีค่ะท่านผู้ชมสี่สามเจ็ดสี่สามเจ็ดหรือสามเจ็ดตัดหน้าตัดหลังเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องแหล่ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะกายาพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมลาวทงกันเลยค่ะ
เบาแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ